แม่ไปอาบน้ำก่อนได้กะ เดี๋ยวมานะ เหม็นขี้แอน้อง ขี้แอน้องมันติดแม่
มากินนี่หมดไปแล้ว
ไปแล้วเนอะ แม่ไปแล้วเนอะ ดู ปอแล้วบ่ ปอแล้วบ่ แม่ไปอาบน้ำก่อน เข้า บ๊ายบาย อืม บ๊ายบาย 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 เออ โอ้ ปนุ่มเหรอปนุ่มนี่เอ้า เข้า พ่อเพ่งเป็นอย่างนะ เข้า สูบกัญชากะ เข้า ก็ว่าเมาเหล้าแตนปนุ่ม เข้า แม่มเข้าใจ บ๊ายบาย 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 จ๊ะเอ๋ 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 นะ พีกอะปู บ๊ายบาย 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 โอ้
พอละอีกอีกพอละเอาไหม
บ๊ายบาย พอแล้วบ่ เดี๋ยว จ๊ะเอ๋ พอละบ๊ายบายลูก อืม